ไม่ว่าโลกจะพัฒนาไปแค่ไหน เรื่องราวในป่าก็ยังคงเป็นพื้นที่ลึกลับ น่าค้นหาอยู่เสมอ วันนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปพบกับคลิปของเหล่า youtuber ที่พบกับเรื่องราวหลอนๆในป่าแต่ละแห่งกัน บาร์แซกทเวล คือช่องของ youtuber คนหนึ่ง ที่คลิปนี้เขาได้ออกเดินทางไปในป่าใกล้หมู่บ้านของเขา ที่มีเสียงร่ำลือเกี่ยวกับความน่ากลัวต่างๆนานา เขาและเพื่อนเลือกจะออกเดินทางไปในตอนกลางคืน เพื่อจะพิสูจน์ว่าเรื่องหลอนๆในป่านี้มันไม่มีอยู่จริง จนกระทั่งไปพบกับสิ่งของที่ตกอยู่บนพื้น
Mm-hmm.
Looks like one of those masquerade things.
Yeah, I feel it. <laughs> So dumb.
Listen to
รวมไปถึงหน้ากากโอเปร่าที่ห้อยติดอยู่กับต้นไม้
This one's like a full.
This one's like a full minute. Yeah, you're right.
เขาตัดสินใจที่จะนำมันกลับไปด้วย และไปปรึกษากับเพื่อนๆที่โรงเรียนในวันพรุ่งนี้เช้า
Okay.
There's no.
ทันใดนั้นก็มีเงาดำของใครบางคนปรากฏขึ้น ที่น่าตกใจก็คือร่างนั้นสวมใส่หน้ากากโอเปร่าอยู่เช่นกัน ส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องแบบนี้คนไทยคงจะเชื่อกันยาก เอาเป็นว่าถ้าคุณคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ไฮเกียร์ คือช่องของ youtuber ที่ทำช่องเกี่ยวกับ motovlog คลิปนี้เขาและเพื่อนกำลังท่องเที่ยวอยู่ในป่าแถบรัสเซีย จนเมื่อเกือบถึงจุดหมายที่เขาและเพื่อนวางไว้ สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับทั้งสองเสียก่อน เพื่อนของเขาหลบสายเคเบิลที่ทำเป็นกับดักไว้กับต้นไม้ จนเสียหลักล้มไปกับพื้น โชคดีที่เพื่อนของเขาสังเกตเห็นก่อน ไม่ใช่ครั้งแรกที่กลุ่มของเขามีปัญหากับชาวบ้านในท้องที่ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยรถวิบากแบบนี้ แต่ก็ไม่เคยคิดว่าเรื่องมันจะถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน คล้ายกับเหตุการณ์ในบ้านเราที่เคยมีเรื่องเล่าสยองขวัญทำนองนี้เกิดขึ้น ผมขอไม่ออกความเห็นในคลิปนี้ก็แล้วกัน ให้ทุกท่านได้พิจารณาเองว่าคำตอบของมันควรจะเป็นยังไง คลิปนี้ youtuber ชื่อฮอลล่าไบเบิลกำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในป่าในแถบเมืองออริกอนประเทศสหรัฐอเมริกา สืบเนื่องมาจากที่คืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงร้องแปลกๆ ดังมาจากในป่าไม่ห่างจากบ้านของเขานัก เขาจึงตัดสินใจที่จะไปสำรวจดู จนกระทั่งเขาพบกับสิ่งที่คล้ายกับก้อนหินขนาดใหญ่ในความมืด แต่เท่าที่เขาจำได้ ตรงจุดนี้ไม่ควรจะมีหิน เขาจึงลองซูมภาพเข้าไปดู
The heck is that? Oh my god.
ทันทีที่เขาตะโกนบางอย่างออกไป สิ่งนั้นก็หันมามองเขาด้วยแววตาที่สู้กับแสงไฟ แบบที่สัตว์ป่ามักจะเป็นกัน เพียงแต่รูปร่างของมันนั้นดูไม่เหมือนสัตว์ป่าชนิดใดเลย ปกติแล้ว สัตว์ป่ามักจะมาหาอาหาร หรือซากสัตว์ที่มันเคยขุดหลุมฝังดินเอาไว้ แต่สิ่งนี้ดูจะไม่เหมือนสัตว์ป่าแบบที่เขาเคยรู้จัก ด้วยลักษณะของคอที่ยาวจนผิดปกติ รูปร่างที่คล้ายมนุษย์ ดวงตาที่สะท้อนแสงยามต้องไฟ ผมอยากจะเชื่อว่านี่คือ Special Effect ด้วยฝีมือของใครสักคน แต่ก็ไม่แน่ใจนัก เพราะในป่าทุกที่ย่อมมีบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้อยู่เสมอ Metal Detecting คือเครื่องตรวจจับโลหะ ที่สามารถเอ็กซเรย์ได้ว่ามีอะไรอยู่ใต้พื้นดิน คลิปนี้ชายหนุ่มคนหนึ่งตรวจพบโลหะที่ฝังอยู่ในดิน บริเวณพื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยใบไม้ของป่า เครื่องมือบอกว่ามันฝังอยู่ไม่ลึกนัก เขาจึงลงมือขุดมันในทันที ซึ่งก็พบกับถังใบหนึ่ง ภายในหลุมนั้นบ่งชี้ว่ามันถูกฝังเอาไว้เป็นอย่างดี มีฝาปิดเป็นเหล็กที่แน่นหนา เหมือนจะซ่อนถังใบนี้ไว้ให้พ้นจากการค้นพบตลอดกาล ซึ่งก็ไม่รู้ว่าภายในถังนี้มันซ่อนอะไรเอาไว้ ในที่สุดหลังจากที่เขาออกสำรวจรอบๆพื้นที่อย่างละเอียด จึงตัดสินใจที่จะกลับมาตรวจสอบดูว่าภายในถังนั้นมันซ่อนคำตอบอะไรเอาไว้ สิ่งที่เขาพบนั้นชวนให้รู้สึกหลอนได้อย่างประหลาด เพราะมันคือหัวของหุ่นที่ถูกยึดติดไว้กับฝาของถัง มีรอยเลือดจางๆ และการตกแต่งในหัวนี้ให้ดูผิดธรรมชาติเป็นอย่างยิ่ง ผมเข้าใจว่านี่อาจเป็นตลกร้ายจากใครสักคน แต่ใครกันล่ะจะลงทุนซ่อนของแบบนี้ไว้ในป่าลึก ซึ่งถ้าไม่ใช่การแกล้งกัน แล้วคนที่ทำนั้นต้องการอะไร พวกคุณล่ะคิดยังไง ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ คลิปนี้ถ่ายทำขึ้นโดยมีลักษณะเป็นโฮมวิดีโอ โดยเป็นช่วงเวลาที่ชายคนหนึ่งได้ไปท่องเที่ยวน้ำตกตามป่าในแถบธรรมชาติ แต่ที่มันผิดธรรมชาติก็คือมีกล่องใบหนึ่งลอยอ้อยอิงมาตามสายน้ำ ซึ่งก็ไม่รู้มาจากที่ไหน ท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวทุกคน ทุกคนต่างโหวตให้กับชายที่สวมกางเกงขาสั้น ให้เป็นผู้กล้าไปนำกล่องใบนั้นขึ้นมาบนบก แม้เขาจะไม่เห็นด้วยกับผลโหวตนี้ แต่ก็ยอมทำตามโดยดี
What the fuck? What the fuck? You wanna see?
ทันทีที่เปิดออกดู หัวใจของลูกผู้ชายหลายคนแถวนั้น ก็แต๋วแตกในทันทีจนเกือบจะเสียลุก เพราะภายในนั้นมีตุ๊กตาตัวหนึ่งนอนสงบนิ่งอยู่ด้านใน แม้หลังจากการเปิดกล่องสุดหลอนนี้จะผ่านไป ทุกคนจะหัวเราะให้กับความตกใจนี้ได้ แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นในใจของทุกคน ว่ามันคืออะไรกันแน่ และคนที่ทำแบบนี้ทำไปด้วยเหตุผลอะไร ซึ่งส่วนตัวที่ผมคิดนั้น มันช่างเป็นจุดเริ่มต้นของหนังสยองขวัญได้อย่างดีเลยทีเดียว ก่อนจะไปกันที่อันดับที่หนึ่ง ผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าคุณชอบก็กดได้ซะตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ในอนาคตผมก็จะทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันอีก เป้าหมายของผมปีนี้ต้องการผู้ติดตามทั้งหมด ห้าแสน คน ซึ่งมันจะเป็นไปได้ ถ้าคุณเริ่มเข้ามาอยู่ด้วยกันในครอบครัวของชาวหลอนตั้งแต่ตอนนี้ ด้วยการกดติดตามช่อง และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปหลอนๆก่อนใครนะครับ หลังจากที่ youtuber รายนี้ตกปลาอยู่ในบึงกลางป่าแถบแมรี่แลนด์จนหัวค่ำ และแสงอาทิตย์หมดลงไวกว่าปกติ เพราะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ระหว่างทางกลับไปขึ้นรถ เขารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่วนเวียนอยู่ใกล้ๆ ไม่ไกลนักจากจุดที่เขาและเพื่อนยืนอยู่
Holy crap.
บางสิ่งที่มีรูปร่างขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด ร่างที่สูงใหญ่นั้นพยายามเดินหนีจากแสงไฟ การเคลื่อนไหวของมันนั้นเงียบเชียบจนน่าขนลุก และเจ้าของช่องนี้ได้กำกับชื่อคลิปของเขาเอาไว้ว่า Lizard Man หรือมนุษย์กิ้งก่าที่เป็นตำนานลึกลับของเมืองนี้เมื่อช้านานมาแล้ว
You think that was a coyote? What do you think that was? What was it? Do you see it where? Holy crap.
คงต้องถามตัวคุณเองแล้วล่ะครับ ว่าคุณคิดยังไงกับตำนานเก่าแก่เรื่องนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ